ในบ้านเราเนี่ยจะเจออะไรบ้าง และมีศัพท์ยังไงบ้างทุกคนค่ะ มาดู list ตรงนี้นะคะ เริ่มจากอันแรกคือคำว่าพรมเนาะเช็ดเท้าของเราเรียกว่า rug rug ทีวีง่ายมากคือ television โซฟาออกเสียงว่า sofa sofa นะคะไม่โซฟานะ sofa แจกันพยางค์เดียวค่ะ vase vase เครื่องปรับอากาศตรงมาก air conditioner หรือ เอ ซี ก็ได้ค่ะ ประตูค่ะแบบทางเข้าบ้านเราใช้คำว่า gate gate เหมือนเกตสนามบินนักเรียนค่ะ รั้วค่ะ รอบบ้านเนาะ fence เตียงนอน bed หมอน pillow pillow โคมไฟ lamp lamp ผ้าม่าน curtain curtain ก็ได้หรือ curtain อ่างอาบน้ำค่ะ bathtub bathtub ฝักบัว คืออาบแบบมีฝักบัวใช้คำว่า shower อ่ะมาดูที่สนามหญ้าบ้างนะฮะ อยู่รอบบ้านนะใช้คำว่า yard yard มีสนามหญ้าก็ต้องมีแบบไอ้ที่มันเข็นหรือว่าเขาเรียกว่ารถเข็นน่ะนะไว้ขนหญ้าขนขยะทิ้งนะฮะใช้คำว่า wheelbarrow wheelbarrow เตาแก๊สค่ะ stove stove เครื่องปิ้งบ้าง ขนมปังก็ตอนเช้านะเธอนะใช้คำว่า toaster toaster เครื่องปั่นค่ะ ปั่นใช้คำว่า blend นะฮะ เครื่องปั่นก็ blender ตู้เย็นค่ะใช้คำว่า fridge เป็นภาษาสั้นๆใช้คำว่า fridge จะมีตัว D โผล่เข้ามาเลยค่ะ ก๊อกน้ำใช้คำว่า faucet พวกช้อนนะส้อมต่างๆ หรือมีดเนี่ยนะที่ใช้ในการกินเนี่ยเราเรียกรวมกันว่า cutlery cutlery สุดท้ายค่ะคำว่า utensil อันนี้แปลว่าอะไรอะเธอในใครรู้บ้างพิมพ์เข้ามาสิคะ